ที่ดินแดนเมโสอเมริกา นอกไปจากชาวมายาแล้ว ยังมีชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเป็นมาที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือชาวโทโทแนก พวกเขาเป็นใครและมีความน่าสนใจตรงไหน อีฟจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวของเขากันค่ะ ในบล็อกของโลกสีน้ำเงินบอกกับเราว่าคำว่าเอลทาฮินเป็นภาษาของชาวโทโทแนกที่มีความหมายว่าสายฟ้าฟาดค่ะ เพราะว่าชาวโทโทแนกที่ครอบครองนครแห่งนี้ นับถือเทพเจ้าแห่งสายฝนที่ชื่อว่าทลาล็อก นักโบราณคดีหลายคนเชื่อว่า เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในคริสตศักราชที่ 600 จนถึง 1200 โดยได้รับการพัฒนาจนกลายมาเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการเมืองของชาวเผ่าโทโทแนก แต่ในที่สุดก็ล่มสลายลงไปตามกาลเวลาทำให้เมืองนี้ถูกทิ้งร้างมากว่า 600 ปี และได้รับการค้นพบอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1785 วันนี้เอลทาฮินกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางอารยธรรม ที่มีผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วโลกเพื่อมาเยี่ยมชมกว่า 1 ล้านคนต่อปีค่ะ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของเอลทาฮินคือ Pyramid of Niches ซึ่งเป็นพีระมิดหนึ่งเดียวในโลก ที่ผนังของพีระมิดถูกเจาะให้เป็นโพรงขนาดเล็กจำนวน 365 โพรง ตามจำนวนวันใน 1 ปี มีนักโบราณคดีบางกลุ่มตั้งสมมติฐานว่า โพรงเหล่านี้เปรียบเสมือนประตูสู่โลกหลังความตาย ซึ่งเป็นที่สถิตของเทพเจ้าค่ะ ในบล็อกของโลกสีน้ำเงินยังบอกถึงลักษณะพิเศษของ Pyramid of Niches ไว้ว่าพีระมิดแห่งนี้เป็นพีระมิดเพียงแห่งเดียว ที่มีการนำสัญลักษณ์ของชีวิต มาวางตัวทอดตัวยาวในลักษณะคล้ายบันได ขนาบข้างไปกับบันไดหลักของพีระมิด สัญลักษณ์ของชีวิตที่เราเห็นอยู่นี้อยู่ทางด้านหลังของอีฟค่ะ เป็นสัญลักษณ์ในลักษณะรูปสี่เหลี่ยม โดยจุดกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนั้น แสดงให้เห็นถึงการเกิด สี่เหลี่ยมที่เห็นอยู่นี้ แสดงให้เห็นถึงวงจรชีวิต และเส้นที่ชี้ลงกับพื้นนั้น แสดงให้เห็นถึงความตายค่ะ ชาวโทโทแนกก็เป็นอีกชนเผ่าหนึ่งในเมโสอเมริกาที่มีความเชื่อในเรื่องของการบูชายัญค่ะ โดยจะมีการจัดการแข่งบอลเพื่อขอผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรจากเทพเจ้าแห่งสายฝน ซึ่งจนถึงทุกวันนี้นักโบราณคดีได้ค้นพบสนามบอลคอร์ตที่เอลทาฮินแห่งนี้ถึง 17 แห่งด้วยกัน โดยสนามทางทิศใต้ข้างหลังอีฟเนี่ยนะคะ เป็นสนามเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่เคยได้รับการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บริเวณที่เห็นอยู่นี้เรียกว่า Plaza del Arroyo ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกหมู่พีระมิดทั้ง 4 ของเอลทาฮิน พีระมิดทั้ง 4 องค์นี้เชื่อกันว่าเคยถูกใช้เป็นสถานที่สำคัญทางราชการค่ะ โดยพีระมิดทั้ง 4 ถูกสร้างให้หันหน้าเข้าหากัน จนทำให้เกิดเป็นลานกว้างตรงกลางขึ้น หากสังเกตให้ดีนะคะ ก็จะเห็นว่าฐานของพีระมิดทั้ง 4 ตั้งอยู่ในระดับสูงต่ำไม่เท่ากัน แต่ที่น่าทึ่งก็คือว่ายอดของพีระมิดทั้ง 4 องค์นี้กลับสูงอยู่ในระนาบเดียวกัน ลานกว้างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เชื่อกันว่าเป็นลานสาธารณะที่ผู้คนเคยใช้ค้าขาย แล้วก็ชุมนุมกันในวันสำคัญต่างๆค่ะ จุดที่อีฟยืนอยู่นี้นะคะ เรียกว่าทาฮินชิโคค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณเดียวที่มีการรักษาภาพจิตรกรรมที่แสดงถึงพระราชอำนาจของกษัตริย์ 13th Rabbit ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เรืองอำนาจที่สุดในยุคของเอลทาฮินค่ะ การแสดงที่เห็นอยู่ข้างหลังอีฟเนี่ยนะคะ เรียกว่าปาปันทลา Flyers ค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงที่ชาวโทโทแนกจะจัดขึ้นในทุกๆ 52 ปี เมื่อรอบของปฏิทิน Solar Calendar หรือที่เรียกกันว่าปฏิทินพระอาทิตย์ และ Pregnancy Calendar หรือที่เรียกกันว่าปฏิทินคนท้อง เวียนมาบรรจบครบรอบกัน และในทุกๆวันนั้นเองนะคะ ไฟในเมืองเอลทาฮินทั้งเมืองเนี่ยก็จะถูกดับลงก่อนการเฉลิมฉลองจะเริ่มขึ้น และเมื่อจบการเฉลิมฉลอง ไฟทั้งเมืองเอลทาฮินก็จะถูกจุดขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการเปิดศักราชใหม่ของรอบปฏิทินที่จะมาถึงค่ะ โดยในการแสดงจะมีผู้แสดงทั้งหมด 5 คนค่ะ แต่ละคนเนี่ยจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดูคล้ายนกอินทรีคนทั้งหมดจะปีนขึ้นไปบนยอดเสาที่มีความสูงราว 20 เมตร และจากนั้นคนที่อยู่ตรงกลางจะเป่าขลุ่ยและตีกลองจนจบเพลง อีก 4 คนที่นั่งอยู่ทั้ง 4 ด้าน ก็จะกระโดดห้อยหัวลงมาและหมุนตัวไปรอบๆเสาพร้อมกัน คนละ 13 รอบ รวมทั้งหมดเป็น 52 รอบ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ขณะนี้รอบปฏิทินทั้งสองได้เดินผ่านเวลามา 52 ปี และมาบรรจบกัน เพื่อที่จะเริ่มต้นวันที่ 1 แห่งศักราชใหม่ของปฏิทินทั้งสองค่ะ
ก็หลังจากที่เราสามคนได้ไปเที่ยวแหล่งอารยธรรมต่างๆนะครับที่เม็กซิโกกันไปแล้วนะครับหลายที่เลยทีนี้นะครับเดี๋ยวเจฟฟรีย์จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ตื่นตาตื่นใจของเม็กซิโกอีกหนึ่งที่ครับ Cape of Swallow Cape of Swallow อยู่ที่เมืองพาเลงเก้นะครับเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร ที่นี่นะครับมีความพิเศษคือเป็นถ้ำนกนางแอ่นนะครับที่มีความลึกในแนวดิ่งเนี่ยลึกที่สุดในโลกเลยนะครับนั่นคือ 512 เมตรนะครับทุกเช้านะครับนกนางแอ่นนะครับนับพันตัวเนี่ยก็จะบินออกมานะครับตอน 6 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นก็จะทยอยบินกันกลับนะครับนกที่เราจะได้เห็นที่นี่นะครับก็จะมีนกอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีนกนางแอ่นนะครับมีนกแก้วแล้วก็นกกระจอกครับวิธีดูนะครับก็คือนกนางแอ่นเนี่ยจะเป็นสีขาวอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว นกแก้วนะครับก็จะเป็นสีเขียวขนาดใหญ่ ส่วนนกกระจอกนะครับก็จะเป็นสีเขียวขนาดเล็กครับ Cave of Swallow นะครับก็จะมีปากปล่องที่มีความกว้าง 62 เมตรนะครับและความลึกของเขานะครับเราสามารถที่จะนำตึก Empire State นะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ลักษณะของ cave นะครับก็จะมีแนวดิ่งลงไปในประมาณ 300 เมตรนะครับแล้วก็จะเฉียงลงมาอีกประมาณ 200 เมตรนะครับ วิธีการที่จะลงไปนะครับก็คือต้องดิ่งพสุธาลงไปหรือว่าโรยตัวลงไปนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนะครับ